นนกุลใส่แคปชั่นแบบนี้แอฟทักษอรมีห่วงแน่ ล่าสุดหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล หวานใจของสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ได้โพสต์ภาพใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนทรงผมได้อย่างน่ารัก และถ่ายภาพใกล้ๆ พร้อมกับมองไม่มีหยุดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้หนุ่มนนกุลก็ให้แคปชั่นกับเซตภาพนี้ว่ามองไรอะมองคืนนะ Don't stare at me or I will stare back ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้ก็เลือกเพลงของ Bruno Mars อย่าง Count on Me เป็นเพลงประกอบเซตภาพนี้อีกด้วยทำเอางานนี้ทุกคนต่างฮือฮาว่าหนุ่มนนกุลให้แคปชั่นแบบนี้ล่อเป้าแบบสุดๆ ซึ่งแฟนคลับเองก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถึงสาวแอฟด้วยอาทิป้าป้าอยากเห็นนนน้อยแอฟน้อย จะให้พี่แอฟมองบนหรือมองนนบอกมา โหรูปแรกนึกว่าพี่ซอกจิน BTS หล่อมาก มองแฟนพี่แอฟค่ะ มองได้ไหมอ่ะ มองคนหล่อมองมามองกลับไม่โกง แวบแรก แวะมาบอกคิดถึง แฟนของคุณแอฟทักษอร ซึ่งแน่นอนว่าเซตภาพนี้หนุ่มนนกุลน่าจะไปถ่ายซีรีส์อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งภาพนี้ทำเอารู้เลยว่าสายตาของหนุ่มนนกุลชัดเจนมากๆ เรียกได้ว่า eye contact แบบสุดๆ จึงได้รับเลือกให้เล่นทั้งละครซีรีส์มากมาย และโด่งดังทั้งนั้นเลยทีเดียวค่ะ ขอชื่นชมในความเป็นนักแสดงที่ดี และแฟนที่น่ารักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนุ่มนนกุลและสาวแอฟทักษอรเสมอ รีบมาจ้องตากันไวๆ ขอขอบคุณนนกุลชานนท์และแอฟทักษอร สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า